สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆไปช็อปนะคะ วันนี้เราเดินทางด้วยรถบัสประจำทางค่ะ วิธีนั่งรถบัสในเกาหลีก็ง่ายๆนะคะ เพียงเรามีบัตรเครดิตใบเดียวก็สามารถใช้จ่ายค่าโดยสารได้เลยค่ะ โดยเขาจะติดเครื่องสแกนไว้ให้เราด้านหน้าและก็ด้านหลัง เวลาลงจากรถก็ สแกนก็ลงได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีบัตรก็สามารถใช้เงินสดแทนได้นะคะ แต่ว่าเงินสดนั้นต้องจ่ายแพงกว่าบัตรเครดิต ขณะเดินทางก็จะเก็บบรรยากาศข้างทางให้ชมด้วยนะคะ ตอนนี้เขากำลังทำถนนใหม่ค่ะ ถนนใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ถนนหกเลน ตอนนี้เขาขยายทาง ฝั่งนู้นออกไปติดแม่น้ำค่ะ ก็ ทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อก่อนถนนสายนี้รถจะติดมากนะคะ เพราะว่า เป็นถนนสายที่คนเดินทางไปทำงานตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น เป็นถนนเลียบเมืองที่มีโรงงานมากมายอยู่แถบนี้หมดเลยนะคะ เมื่อก่อนถนนสายนี้เป็นถนนแค่สี่เลนนะคะ ตอนนี้เขาขยายทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ติดกับแม่น้ำเขาก็เอาดินมาถมเพื่อจะทำเป็นถนนนะคะ เขตที่เราอยู่นี่ยังรถไฟใต้ดินยังมาไม่ถึงค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีน่าจะ มีให้ใช้นะคะ มาถึงห้าง สิบโมง ห้างยังไม่เปิดนะคะ มาเช้าเกินไปต้องรอ สามสิบ นาทีค่ะ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจในเกาหลีก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ คนก็ไม่ค่อยออกมาจับจ่ายใช้สอยกันค่ะ ยิ่งวันนี้เป็นวันที่รัฐบาลเขาประกาศกฎอัยการศึกนะคะ ทำให้คนเกาหลีเขาไม่ออกมาจากบ้าน เขาจะดูข่าวกันอยู่ที่บ้านนะคะ ดูทีวีกันค่ะ ไม่ออกมา จับจ่ายใช้สอยกันนะคะ ก็เลยทำให้คน ค่อนข้างเงียบนะคะ บางคนถึงกับเครียดมากนะคะ นอนไม่หลับก็มีค่ะ คนเกาหลีเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสองฝ่ายที่จะสนับสนุนนะคะ มีฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ฝ่ายค้าน เวลาพูดคุยการเมืองนะคะ คนเกาหลีต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะ ถ้าอยู่ในฝั่งเดียวกันก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้า เอ่อ ต่างคนต่าง อยู่ฝั่งตรงกันข้ามอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งถึงการโต้แย้งกันเลยทีเดียวนะคะ ห้างนี้เขาเพิ่งปรับปรุงเสร็จใหม่ๆค่ะ ยัง ยังสะอาดใหม่อยู่เลยค่ะ เสื้อผ้าที่นี่ราคาแพงมากโดยเฉพาะ เสื้อที่มียี่ห้อเสื้อกันหนาวนะคะ ตกตัวละหมื่นกว่าบาทก็มีนะคะ คนมาเดินน้อยมันน่าจะอยู่รอดนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างเงียบเหงามากนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวนะคะ เสื้อผ้าก็มักจะเป็นพวก เสื้อกันหนาวชุดหนาๆนะคะ หาแบบ ชุดหน้าร้อนนี้จะไม่มีนะคะ เขาจะขายเสื้อผ้าตามฤดูกาลค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพวกเบเกอรี่นะคะ เป็นพวกขนมปังเยอะมาก ร้านใหญ่มากเลยค่ะ เดินผ่านนี่หอมชวนหิวเลยค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ใกล้ปีใหม่นะคะ เขาก็จะตกแต่ง ให้เข้ากับบรรยากาศวันคริสต์มาสค่ะ ชั้นสามนี่ก็จะเป็นชุดสตรีนะคะ เสื้อผ้าสตรีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะวันนี้มาช็อปก็ได้เสื้อผ้ากันหนาวตัวหนึ่งแล้วก็โสมบำรุงร่างกายหนึ่งกล่องค่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ส่งสองหมื่นกว่าบาทนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ